เทียบท่าตรงนี้ครับ ตรงนี้มีเนินนิดเดียวเองครับนี่ฮะวิ่งมาแล้วครับ นี่ฮะมันจะไปไหวไหมรถเรา นี่ฮะ โอ้ย <laughs> โอ้โห กราบสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับ ทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ วันนี้ผมก็ อยู่ที่อำเภอตาคลีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับนะฮะ มาส่งรถคันนี้เลยครับ นี่ฮะ นี่ฮะคุ้นไหมครับรถคันนี้ <laughs> เป็นรถดั้มนะครับ อันนี้นะ ไม่ใช่ว่ายังไม่ได้เอาลงนะครับ เอามาจากบึงกาฬแล้วยังไม่ได้เอาลงนะครับ เอาขึ้นใหม่นะครับคันนี้นะ รถดั้ม KM นะครับทั้งคันนะครับ เอาขึ้นใหม่มาส่งให้ นายก เทศบาล ตำบลตาคลีนะครับ อยู่นครสวรรค์นะครับนี่ฮะ KM ครับ มีทะเบียนมีอะไรครบเลยนะครับเนี่ย อยู่หน้า เทศบาลพอดีเลยนะครับ นะฮะ มาครับผมเดี๋ยวมารอนะครับ มาถึงแล้วนะมาออกมาตั้งแต่ตี 4ครับ ตี 4ตี 5นะครับ มารอ มาดูตอนลงนะครับว่า เราจะเอาลงยังไงนะฮะตอนเอาขึ้นมาจะถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูเลยนะครับ พอดี ยกขึ้นนะครับ ด้วยฝนตกด้วยครับ เนี่ยเดี๋ยวมาลงครับ ตอนยกขึ้นก็ใช้พวกลิฟต์นะครับ ยกหน้าแล้วก็ถอยหลังรถเข้าแล้วก็มายกท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ยกเข้านะ นี่ฮะ ตัวนี้เป็น KM นะครับ KM เครื่อง KM ช่วงล่างเอา KM นะครับ มาเดี๋ยวมารอนายกครับผม นายกอบต.ป่ะเนี่ย นะฮะ องค์การบริหารส่วนตำบลตาคลี ไม่ใช่ตรงนี้ป่ะเนี่ย มาเดี๋ยวมารอครับ มารอครับ มารอนายกครับ นายกประดิษฐ์นะครับ ตัดมาครับมาถึง ตอนลงแล้วครับนะฮะนายก ประดิษฐ์นะครับนายกเทศบาล นี่ฮะ คุ้นไหมครับ เดี๋ยวเราจะ วิ่งรถคันนี้นะครับ แล้วก็มา เทียบท่าตรงนี้ครับ ตรงนี้มีเนินนิดเดียวเองครับนี่ฮะวิ่งมาแล้วครับ นี่ฮะ มันจะไปไหวไหมรถเรา นี่ฮะ ลง นี่ฮะ ดีนะฝนไม่ตกครับถ้าฝนตกหนูโอ้ยไปไม่เป็นแล้วรถ ตรงเลยตรงเลย ตรงตรงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไง
ไม่ได้เหรอ ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยห่างๆต้นมาลงก็ได้
ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ นี่ไหมนี่ไหมว่างค่อยนี่ ว่างค่อยยืนนี่พอดีเลยนี่ โอ้ถ้าฝนตกไปไม่เป็นเลยนะ โอ้ขอบคุณครับผม
ตรงนี้ห่างตรงนี้ถ้าได้มาน่าจะลงได้
เอามาทำอู่นี้ใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อ
หัวอยู่นี่ นี่หักนี่เลย
ซ้ายซ้ายซ้าย ตรงตรงตรง ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึง
เอาเลยเอาเลย
ซ้ายนิดนึง โอ้โห
ลงสบาย
มามามา อีกอีกอีก อีกอีกอีก
ได้แล้ว
โอ้โห
ผมว่าแค่มันได้เลยเนี่ย
ฮะ
พลาดได้เลยเนี่ย ผมว่าจะได้ไหมเนี่ยได้
มันจะ จมเลยดิ
เนี่ย ผมว่าต่ำเกินนั่นแหละผมว่านะต่ำ
พอดี
เนี่ยพลาดได้เลยเนี่ย
ต้องถอยเข้าอีกอ่ะพี่ เอาขึ้นไว้นานรถนะ
เดี๋ยวนะก่อน
ถอยอีกนิดนึงพี่
เดี๋ยวทะเบียนก็เดี๋ยวเอาไป
ครับผมทะเบียนเดี๋ยวผมเอาไปทำให้
เราดูประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวก็ดูครับตอนเขากลับเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวก็ส่งให้คนส่ง
ครับผม
มันไม่มีมันอยากถามเขาส่งพวกมันที่นี่แล้วไปแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ เอาโอ้โห เดี๋ยวผมไม่วิ่งแล้วผมให้มันทำไปแล้วนะ
อะไรเผื่อได้ขายเนาะ พอ พอพอ
เพราะถ้าเป็นรถเล็กมันได้ไหมล่ะรู้ปัญหาที่อาชีพเนี่ยรู้มันต้องไปติดที่โน่นเลย ที่นี่ไม่ได้
ใช่
มันรถใหญ่ไม่ได้
อืม ฮะ ก็ถ้าถอยอีกก็ได้ถ้าสิถอย
แต่หัวมันพลาดน่าจะได้
แต่พอดีเลยเด้อ
จะเหยียบงอไหมล่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับงอหมดแล้วครับขึ้นรถบัส3 เที่ยว
เข้าไปอีกแล้วนี่
เข้าอีกนิดนึง
เขาไม่อีกก็ได้เนี่ยกระแทกอีกเพียงอีกเที่ยวหนึ่ง นี่ตันแล้วหัวใช้ไม่ได้เนี่ย
หัวไม่ได้ครับใส่ FB เลย หัวมัน FB เลยแจ๋วเลย
เอฟบีประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
ถ้ามีก็อยู่ประมาณ20,000มั้งครับของผมอ่ะ10,000 20,000นี่แหละแล้วแต่สภาพ
เอฟบีหัว
เอกเอกเอก พอพอโอ้โห
บีเป็นหัว27อยู่เนี่ยเนี่ย
ฮะ
เอฟบีก็หัวของ27เลยสิ นี่ไง
FB เหรอ
มันหัวแบบหัวซูโม่เลยป่ะ
ไม่เป็นเหมือนหัว FC อ่ะ FC FB อ่ะซูเปอร์เสียไปอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย20,000ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
เหรอ
ไม่ได้
ผมขายแล้วแต่สภาพอ่ะ10,000 20,000 20,000กว่าบาทผมขาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างน้อยเนี่ยคนนี้ก็มี เขาเสียคนนี้ยังไงก็ต้องมี50,000
โอ้โห แพงเหรอ มันก็ไม่เท่า
40,000ก็ต้องมาดูครบไม่ครบนะ มันต้องดูอีก
อ่ะ
ไป
นี่ฮะ <laughs> แบตไม่มีไฟครับสตาร์ท เลยไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราจะมา รากนะครับ เฮ้ย ฮะ ตรง ค่อยๆกันได้หรอกบอกเดี๋ยวบอกป๋ามันค่อยๆกันได้ นะฮะ เดี๋ยวเรา จะเอารถกระบะนะครับลากครับโอ้ลากถอยหลังด้วยมันเสี่ยงกันไปไหมนี่ ไหลชนหน้าเลยนะเนี่ย ตะขออยู่ไหนนะ เดี๋ยวดูตะขอ มีตะขอไหมล่ะป๋าเนี่ย ไม่มีตะขอเลยอ่ะ ไม่มี เดี๋ยวนะ ไม่มีตะขอครับ เอาหลังก็ได้ครับ หลังได้ไหม
เนี่ยไอ้เนี่ยตรงนั้นเดี๋ยวเกาะตรงนี้เลยนะเกาะเป็นลิ้นอย่างเงี้ยเนี่ย
ไหน
ลิ้นกันชนเนี่ยเนี่ยนะเนี่ยนะนะ
อ๋อครับผมครับผม
เกาะแล้วเดี๋ยวจะดึง
ได้ครับ
ก็ตกกระลบ
ครับ มาเดี๋ยวมาคอยชมครับ <laughs> มันจะลงไหมนะฮะเอียงๆหน่อยนะครับนี่ ฮะ เดี๋ยวมาดูตอนลงนะครับคุ้นๆนะครับ แต่คนละที่นะครับ อยู่ร้านผมจะใช้โฟล์คลิฟต์นะครับยกหน้าลอยแล้วก็ถอยรถเข้าแล้วก็ วางลงแล้วก็ ยกปิกอัพ ยกหลังนะครับยกหลังขึ้น เอาปะ คอยไปครับ เป็นโฟนะครับตัวนี้ โอ้ย <laughs> ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย <laughs> กระตุกได้ปะ กระตุกได้ปะ <laughs> เนี่ย ลงก็ลงง่ายครับ ตอนลงไม่เหมือนตอนขึ้นครับ เรียบร้อยครับ ลงครับ <laughs> เนี่ย หลายคนอยาก รู้ว่าลงยังไงฮะ ดึงออกนะพี่ สตาร์ทโบติสเลยป่ะแบตอ่อนเครื่องพวกนี้มัน
แต่เมื่อกี้มันจะถ้ามันติดมันน่าจะติดเลย
ครับ
เพราะแดดมันอ่อนอ่อนกว่าป้ายไม่ไป
มันต้องจั่นหน่อยเพราะว่าเครื่องพวกนี้มันเผาหัว
ต้องเผาหัวไหม
ครับเผาหัวเคมแต่ถ้าเครื่องดีไม่ต้องเผาถ้าแบตเยอะ
เดี๋ยว ลูกจะหมด
หน้ามันหักๆยังไงไม่รู้ โอ้โหข้ามเลยครับอันนี้ข้ามฮะ
คัสซีหักไหมเนี่ย
ไม่ได้หักแต่หัวมันดำๆคัสซีสวยอยู่ วิ่งมาจากบึงกาฬมานี่กี่กิโล มาเดี๋ยวทำยังไงนี่ไปอู่นะฮะอู่อยู่ตรงนู้นครับ ลากไปเนาะ เดี๋ยวลากไป ลากเข้าอู่ครับ อู่อยู่ตรงนู้นนะครับนี่ใกล้ๆตรงนั้น เดี๋ยวลากให้หัวหน้าสอนจับพวงมาลัยแต่ผมขับคันนี้ไป อ๋อ รถไม่มีเบรกนะครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวไปเอาหาไม้รองก่อน เนี่ย เขาอู่ซ่อมครับ รถไม่มีเบรกแบตก็ไม่มี สตาร์ทติด ไม่ติดเลย โอ้โห ตายเลย บูครับ ไม้แตกครับนะ ไปครับผมก็ปิดไปอีกหนึ่งรายการนะครับขอบคุณนะครับนายกประดิษฐ์นะครับที่อุดหนุนนะครับทาง ศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับเดี๋ยวเรามาถอดป้ายนะครับเดี๋ยวไปแจ้งจอดไว้ให้ ไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ โอ้เหนื่อยครับวิ่งมา เนี่ย ไปคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ